บอธิษฐานจิตก่อนนอนด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานับพบนับชาติไม่ท้วนจงมาช่วยส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีดวงปัญญาสว่างสวยขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าพรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติมหาศาลให้เหลือกินเหลือใช้เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายไปทุกภพทุกชาติขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณจงทุกประการเทิน นิพพานะปัจโยโหตุ